ค่ะ
ซึ่งเป็นแผนที่ว่าเรียกว่าถ้าเกิดพลาดขึ้นมาเนี่ยนอกจากอ่าตัวเจ้าหน้าที่ทูตจะอาจจะถูกจับไปทรมานอะไรยิ่งกว่าทั่วไปแล้วอาจจะเป็นการเสียหน้าของสหรัฐด้วย เพราะว่า
อืม
แผนออกไปเนี่ยปลอมใช้แผนว่าปลอมเป็นทูตเป็นไอ้ไม่ใช่เป็นเป็นอ่า
เป็นนักสร้างหนัง
สร้างหนังอะไรดูมันดูไร้สาระมาก
อืม อืม
เปอร์เซ็นต์ในการสำเร็จนี่ค่อนข้างยากถ้าถูกจับได้นี่ก็ถือว่า
เสี่ยงมาก
เสียเสี่ยงมาก
อืม
อือฮึ
แต่ว่าพอแต่หนังเนี่ยออกออกมาสร้างเป็นหนังเนี่ยทางคริสเทริโอซึ่งเป็นผู้ดัดแปลงบท ซึ่งได้รางวัลออสการ์ในสาขานี้ไปด้วยเนี่ย
ค่ะ
ทำออกมาให้เป็นเป็นอ่า เป็นออกมาเป็นนิยามของหนังได้ดีมาก ก็คือมีการเติมฉากไล่ล่ากันฉากที่เอาตัวทูตเนี่ยไปเสี่ยงภัยให้คนดูลุ้นว่าเอ๊ะจะถูกจับไหมหรือจะรอดไหมซึ่งในประวัติจริงนี่ไม่มีนะฮะเป็นสิ่ง
อืม
อืม
ที่คนจินตนาการขึ้นมาเอง
อืม
รวมถึงการตัดต่อซึ่งปีนี้ก็ได้รางวัลออสการ์ไปทำให้คนได้ลุ้นตลอด
ค่ะ
อันนี้ก็เลยเป็นทำให้อาโก้เนี่ย ดึงใจคนดูได้มากกว่าเรื่องอื่น
ส่วนหนึ่งก็คือจากบทเนี่ยแหละนะ
อืม
ๆใช่
ที่สร้างสีสัน
อ่า
หลาย ๆอย่างรวมกันครับครับ
ให้ได้ขนาดนี้นะคะ ครั้งนี้ถือว่าเป็นการกลับมาของเบนเอฟเฟล็ก
ใช่ฮะเพราะว่าพูดน่าน่าสนใจเหมือนกันตอนเราขึ้นประกาศบนบนตอนรับรางวัลนะฮะขึ้นกล่าวสุนทรพจน์เนี่ยก็บอกว่าเขาก็ไม่นึกนะว่าแบบตัวเองจะแบบจะได้กลับมายืนตรงนี้อีกครั้งหลังจาก
ไหมคุณอาทิตย์ ค่ะ ค่ะ
สิบห้าปีที่แล้วนะครับเคยได้มาจากเอ่อเรื่องกับบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเหมือนกันจากเอ่อ Good Will Hunting
อ่าฮะ
นะฮะซึ่งก็น่าสนใจเพราะเขาก็บอกเหมือนกันว่าเอ่อไม่ว่านะใครที่แบบว่าเอ่อจะต้องแบบผ่านการล้มเนี่ยทุกคนต้องเคยผ่านการแบบล้มลุกคลุกคลานอยู่แล้วอะสำคัญว่าคุณจะลุกขึ้นยังไงซึ่งนี่ก็เหมือนแบบว่าเป็นการประกาศว่าเขาก็กลับมามีชื่อเสียงในฮอลลีวูดอีกครั้งนะหลังจาก
อืม อย่างสง่างาม
ใช่หลังจากไม่ประสบความสำเร็จทางด้านการแสดงเลยนะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเหมือนเป็นการเอ่อได้รางวัลที่เหมือนยืนยันว่าเนี่ยอาจจะเป็นก้าวต่อไปในฐานะผู้กำกับภาพยนตร์ชั้นดีอีกคนหนึ่งของฮอลลีวูดเลยนะฮะ
ค่ะ
อืม
แม้ว่าจะไม่ได้เข้าชิงผู้กำกับยอดเยี่ยมก็ตาม
ใช่
นะคะคุณอดิศรครับประเด็นนี้การไม่ได้เข้าชิงผู้กำกับยอดเยี่ยมแต่
นะฮะ
อืม
ได้ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
อืม ก็คือ
มันมีอะไรน่าสนใจ
ไอ้การความเชื่อที่ว่า หนังที่ยอดเยี่ยมเนี่ยต้องมากับผู้กำกับยอดเยี่ยมเนี่ยเป็นสิ่งที่ออสการ์เป็นคนกำหนดมาเพราะว่า
ใช
หกสิ่บสอง ครั้งในแปดสิบห้า ปีที่จัดมางานออสการ์มาเนี่ย หกสิบสอง ครั้งที่เดียวที่อันนี้เป็นสิ่งที่คู่กัน
อืม
แต่ในยุโรปเนี่ยเขามีการแยกกันเลยนะฮะว่าภาพยนตร์ยอดเยี่ยมสูงสุดกับ
ค่ะ
อืม
รางวัลผู้กำกับเนี่ยแยกกันเลย
อืม
อันนี้ก็ถือว่า ก็เป็นอะไรที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตอาจจะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นอย่างนี้ต่อไป
คือเมื่อก่อนเราก็รู้สึกว่าผู้กำกับได้เพราะว่าผู้กำกับกำกับให้หนังยอดเยี่ยมผู้
อืม
อ่ะ
กำกับก็เลยสมควรได้ผู้กำกับยอดเยี่ยมแต่นี่กลาย
ใช่
อืม
เป็นว่าแยกกันไป
ครับ
นะคะทีนี้มาถึงลินคอนบ้างลินคอนเรื่องนี้นะคะจากที่เป็นเต็งก็เป็นเต็งหามไป
โอ้โห ฮะ หามหามลง
สิบสามลงค่ะ
หามลงเวทีถ้าแบบนั้นไม่ได้มีใครเชื่อ
ชิงตั้งสิบสองได้มาแค่สองเนาะทีนี้อาโก้เนี่ยเอาชนะลินคอนได้ยังไง
ใช่ฮะ คือคือมันมีสื่อในสหรัฐก็วิเคราะห์กันแบบนี้นะเพราะเขาก็ไปถามกรรมการมาเหมือนกันว่าทำไม ทำไมถึงลินคอล์นถึงไม่ประสบความสำเร็จบนเวทีออสการ์
ค่ะ
เขาก็มีกรรมการก็มีบอกหลายคนก็บอกว่าเอ้ยการไปดูลินคอล์นเนี่ยมันเป็นหนังที่แบบมันไม่ค่อยมีเสน่ห์ฮะไปดูเนี่ยบางทีเหมือนไปดูเพื่อทำการบ้านหรือเป็นหน้าที่
อืมเป็นยาขม
เออเป็นหน้าที่ของชาวอเมริกันอะไรแบบเนี้ย
อืม
ซึ่งถ้าไปเทียบกับเอออย่างอาโก้เนี่ยอาโก้ก็เป็นหนังที่แบบว่ามีความตื่นเต้นมากกว่าพล็อตเรื่องน่าสนใจนะฮะในขณะเดียวกันก็แบบซื้อใจคนฮอลลีวูดนิดนึงด้วยกันพล็อตสำคัญอย่างที่คุณอดิศรเล่าไปว่าเป็นการปลอมตัวให้นักการทูตเนี่ยไปปลอมเป็นนักสร้างภาพยนตร์จากฮอลลีวูด
อือฮึ
ซึ่งก็อันเนี้ยฮะมันก็ได้ใจคนลงคะแนนไปส่วนหนึ่ง
แต่ตอนแรกหลายคนก็เก็งว่าเออลินคอล์นน่าจะได้มากกว่านี้เนาะ
อ่า โหกระแสแรงฮะ
นี่นี่ได้แค่สองรางวัลเท่านั้นเองนี่ถือว่าอกหักอย่างอย่างขั้นรุนแรงเลยนะคะเพราะว่า
ฮะ มากครับ
ก็คือ อ่าสปิลเบิร์กเคยเจอเหตุการณ์นี้เลยตอนกำกับเรื่อง The Color Purple ฮะปีนั้น
อืม
อืม
อ่าหนังยุค แปดสิบ เข้าชิงเยอะสุดของปี แต่ยิ่งกว่านี้อีกนะคือไม่ได้รางวัลเลย
โอ้โห
อืม
ก็คือเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องท่าเรื่องผิวสีเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
รู้สึกอ่าสปิลเบิร์กเนี่ยอาจจะไปไม่ดีกับประเด็นนี้อย่างเรื่อง Amistad ที่ฉายทางไทย
อ๋อ
พีเอส
อื
ไปที่ผ่านมาก็นั้นก็ไม่เปรี้ยงเหมือนกัน
ม ค่ะ
แต่ไปได้ดีกับหนังอ่าประวัติศาสตร์เรื่องสงครามอย่าง Schindler's List หรือ Saving Private Ryan มากกว่า
อืม
ครับ
อืม
ทีนี้มาถึงภาพยนตร์ที่เป็นตาอยู่บ้างนะ <laughs> Life of Pi นะเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากๆบนออสการ์นะคะอังลีก็ได้ผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมไปด้วยนะคะคุณอาทิตย์คะเรื่องนี้เป็นตาอยู่ยังไงเพราะว่า
<laughs> ใช่ฮะ ใช่ครับ
<laughs> ประสบความสำเร็จสูงสุดเลยนะสำหรับออสการ์ในครั้งนี้ได้สี่รางวัลเลย
ฮะ ฮะก็คือคือคือมามองกันอย่างนี้คือคือตอนแรกเราก็เล็งกันว่าคนที่แข่งกันเนี่ยน่าจะเป็นอาโก้
กับลินคอล์นอ่า
กับกับลินคอล์นใช่ไหมฮะก็ลินคอล์นเข้าสิบสองอาโก้เข้าสิบห้า
ค่ะ
อ่าสิบเอ็ด
ห้า สิบ
สิบเอ็ด
หรือ
เอ็ดนะ
ลองลองมา
ประมาณนั้นนะฮะก็คือประมาณเดียวเหมือนกันคนนึงก็จะแข่งกันปรากฏว่าเอ่ออาโก้เนี่ยสรุปรวมๆไปแล้วเนี่ยอาจจะได้รางวัลใหญ่ไปสองรางวัลก็จริงก็คือภาพยนตร์ยอดเยี่ยมกับเอ่อเขียนบทยอดเยี่ยมแล้วก็มี
ค่ะ
ตัดต่อ
อะไรนะตัดต่อยอดเยี่ยมนะฮะ
ตัดต่อค่ะ
ขณะที่ลินคอล์นเนี่ยก็คือได้ไปแค่สองนั้นเองปรากฏว่าคนที่ได้รางวัลเยอะที่สุดในเวทีเนี้ฮะกลับเป็น
Life of Pi
Life of Pi เท่านั้นแล้วก็รางวัลอย่างอื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าเกลียดมากก็เป็นรางวัลที่ของ Special Effect การถ่ายภาพอะไรแบบนี้ฮะแล้วก็ดนตรีประกอบซึ่งก็ถือว่าเหมาะสมกับภาพยนตร์ดี
ค่ะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จสูงสุดไปเลยทีเดียวซึ่งตอนแรกก็ไม่มีใคร
อืม
คิดไม่ถึงอ่ะ
มองอ่ามองเหมือนกันว่าจะ Life of Pi เนี่ยจะได้รางวัลไปมากที่สุดบนเวทีนี้ฮะ
รายได้ของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้ไปเยอะนะคุณอาทิตย์
ใช่เพราะทั่วโลกนี่ก็ประมาณโอ้ยหกร้อย หกร้อยล้านเหรียญสหรัฐนะครับก็ถือว่ากล่องก็ได้เงินก็ได้นะฮะแล้วก็ได้ชื่อเสียงด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
อืม
แต่ว่ามีเบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องลึกว่าบริษัท
โอ้โห
กลับอยู่ในช่วงกำลังล้มละลาย
ใช่ฮะเพราะว่าคือจริงๆพอมันก็เป็นเป็นดราม่านิดนึงพอตอนเอ่อประกาศรางวัลเอ่อ Special Effect ยอดเยี่ยมนะฮะ
ค่ะ
ก็มันเป็นขณะเดียวกันกับที่บริษัทเอ่อ Rhythm and Hue นะครับที่เป็นคนทำเอ่อ Special Effect เนี่ยคือเขาเคยทำมาหลายเรื่องแล้วแหละ Lord of the Rings ก็ทำทำเอ่อ Golden Compass ก็ทำได้ออสการ์ด้วยเรื่อง Babe ก็ทำได้ออสการ์ด้วยเหมือนกันแต่พอว่าในปีนี้นะฮะเขากำลังประสบอยู่ในภาวะล้มละลายแล้วก็ต้อง lay off พนักงานออกถึงสองร้อยคนทีเดียวซึ่งก็มันก็พนักงานก็เหมือนประท้วงกันเหมือนว่าเอ๊ะเราทำหนังที่ดีใช่ไหม
อืม
ได้เงินด้วยได้รางวัลด้วยทำไมเราจะต้องโดน
ค่ะ
lay off ด้วยอะไรแบบนี้นะฮะมันก็ก็กำลังเกิดขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพอ ได้รางวัลออสการ์เข้ามาเนี่ย
ประสบความสำเร็จขนาดนี้
เออจะช่วยสถานการณ์ของบริษัทให้ดีขึ้นไหมแต่ขณะนี้ก็เท่าที่ทราบข่าวนะก็ของสมาคม Visual Effect ของฮอลลีวูดเนี่ยก็พยายามหาทางช่วยเหลือกันอยู่พยายามเรียกร้องเรื่องของการจ้างงานกลับมาอยู่เหมือนกันฮะ
ค่ะ ความสำเร็จของอังลี่นะคะ
ครับ
ไม่ใช่ครั้งแรกบนเวทีออสการ์แต่ยังไงก็ตามพอเป็นเอเชีย
อืม
เราก็เหมารวมว่าเราอยากจะดีใจ
ฮะ ครับ
กับเขาไปด้วยนะคุณอดิศร
อย่างตอนรับรางวัลเห็นเขาขอบคุณพระเจ้าแห่งการทำสร้างหนังเขา
สร้างหนัง
อันหนึ่งที่อังลี่เพิ่งเปิดเผยคือแม้จะมาทำงานในฮอลลีวูดหลายปีแล้วเขาก็ยังคงรักษาธรรมเนียมของการเป็นคนจีนอยู่ก็คือถ้าใครดูเบื้องหลังการถ่ายทำของหนังในฮ่องกงอะไรเนี่ยก็จะเห็นว่าก่อน
อืม ค่ะ
เปิดฉากหนังเนี่ยจะมีการเซ่นไหว้กันอะไรอย่างนี้ก็คืออังลี่เนี่ยเขาก็ยังทำอย่างนี้อยู่อยู่ฮอลลีวูดอะไรเขายังทำอย่างต่อเนื่องนะฮะ
อืมอืม ก็รักษาขนบธรรมเนียมของจีน
ซึ่งซึ่งก็ส่วนหนึ่งที่ทำให้อังลี่ประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะผลงานเขาเนี่ยเป็นการดัดแปลงวรรณกรรมที่เรียกว่าหนึ่งในวรรณกรรมที่ unfilmable book ก็คือ
ทำเป็นหนังยากมาก
ทำเป็นหนังยากเขาก็อ่านเนี่ยมีเรื่องของจินตนาการของเด็กชายที่เรือแตกกับเสือคือถ้าเรือแตกอย่างเดียวนี่เอาชีวิตรอดยากแล้วนะนี่อยู่กับเสือโคร่งอีก
ค่ะ
ก็ในเรื่องก็มีการเดินทางไปจินตนาการเยอะมากซึ่งการทำหนังจากวรรณกรรมที่ใช้จินตนาการสูงเนี่ยมันก็มีทั้งแง่ดีและแง่เสียอย่างปีนี้เราเห็นอย่าง Cloud Atlas ออกมาทำได้ไม่ถึงหนังก็ล้มเหลวไปแต่ถ้าเกิดทำออกมาแล้วถึงเนี่ยความสำเร็จก็จะมาอย่างอังลี่ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทำได้ถึงแล้วก็ประสบความสำเร็จในที่สุด
อืมไม่ถึง ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เรามาคุยกันต่อนะคะสำหรับผลรางวัลออสการ์นะคะ ซึ่งหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าหลังๆนั้นมีความคล้ายคลึงกับลูกโลกทองคำไม่น้อยเลยค่ะ ติดตามต่อในศิลป์สโมสรค่ะ
When she was just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach, and the bullets catching her teeth. Life goes on, it gets so heavy, the wheel breaks the butterfly. Every tear a waterfall. In the night, the stormy night, she closed her eyes. In the night, the stormy night, away she flies. And dream of